สวัสดีครับ กับผมนายบุญส่งยุวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่1ตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอหลักธรรมพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ต่อจากเมื่อวานนี้ผมพูดมาถึงข้อที่2นะครับในเรื่องของ อารักขสัมปทานะครับนะถึงพร้อมด้วย การรักษา คือการรักษาทรัพย์ ที่แสวงหามาได้ ด้วยความหมั่น ไม่ให้เป็นอันตรายก็ดีรักษา การงานของตน ไม่ให้ เสื่อมเสียไปก็ดี อันนี้คือผมพูดมาถึงข้อที่2ตรงนี้นะครับ ผมก็จะ อธิบายขยายต่ออีกนิดหนึ่งนะครับนะสำหรับข้อที่2ในเรื่องของ การถึงพร้อม และรักษา ทรัพย์ ที่เราแสวงหามาได้นั้น เราก็จะต้อง มีนิสัยในเรื่องของ การ เขาเรียกว่าการอดออมหรือการเก็บออมนะครับนะในเรื่องของ ทรัพย์สินที่เราหามาได้นั้น เพราะว่าการออม ทรัพย์สินที่เราหามาได้นั้นก็จะเป็นเขาเรียกว่าเงินทุนในเรื่องของการต่อยอดไปข้างหน้าในโอกาสต่อไปครับ ดังนั้นถ้าหากว่าเรา ตั้งเป้าหรือมีพระธรรมคำสอน อยู่แล้วก็ฝึกหัดดัดตนไปด้วยนั้นเราก็จะ เริ่มนะครับนะเขาเรียกว่ามีแผนในเรื่องของการพัฒนาตัวเองในเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพของตัวเองนั้น เดินไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาอยู่กับ เขาเรียกว่า สิ่งที่ ไม่ถูกต้องนะครับนะ เพราะปัจจุบันนั้นมีคนหลงทางนะครับนะ หลงกระแสหลงเขาเรียกว่า หลง ไป ในเรื่องของ เขาเรียกว่าสิ่งที่ เป็นของปลอมของไม่จริงนะครับนะ แต่เราก็พลาดโอกาสในเรื่องของที่ พระพุทธเจ้าบอกว่า สิ่งที่แท้แน่นอนแล้วนั่นก็คือของจริงในเรื่องของหลักธรรมพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ในเรื่องของการ ทำมาหาอยู่หรือทำมาหากินนั้นเราจะต้องตั้งหลักให้ดีตั้งสติให้ดีครับ ถ้าหากว่าเรา หลงไปตามกระแสหลงไปตามกับ เขาเรียกว่า สังคมที่นิยมชมชอบกันอยู่นั้นเราก็จะพลาดโอกาสที่เราจะ ตั้งหลักปักฐานหรือตั้งต้นชีวิตนั้นผิดพลาดไปด้วยครับ อย่างเช่นว่าข้อ2นะครับนะอารักขสัมปทา อันนี้ท่านบอกไว้ว่าต้องรักษา นะครับนะ ทรัพย์ที่เราแสวงหามาได้นั้นนะครับนะ ด้วยความหมั่นนะครับ ความหมั่นเพียรนะครับนะความเพียรพยายามที่จะต้องให้ทรัพย์นั้นเขาเรียกว่าเพิ่มพูนขึ้น ได้โดยต่อเนื่องนะครับนะมันก็จะจากเล็กก็ต้องเป็นไปหาใหญ่ นะครับนะ เก็บเล็กผสมน้อยค่อยๆเก็บค่อยๆไปใจเย็นๆอย่าใจร้อนครับในเรื่องของการ สร้างเนื้อสร้างตัว สำหรับที่ ลูกๆหลานๆหรือ น้องๆวัยรุ่นทั้งหลายนะครับนะ ก็อย่าเอาเวลาที่ มีอยู่นั้นไปทิ้งโดยเปล่าประโยชน์นะครับนะ เพราะว่าถ้าใครคิดที่จะ สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างหลักปักฐานนั้น เริ่มตั้งแต่อายุ นะครับนะต่ำๆนะครับนะก็จะมีเขาเรียกว่า มีกำไร มากมายมหาศาลในเรื่องของการสร้างหลักทรัพย์ นะครับทั้งทรัพย์ภายในและทรัพย์ภายนอก อันนี้ก็จะได้เปรียบกับคนอื่นๆที่คน มักจะเขาเรียกว่า หลง นะครับนะหรือประมาทในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับ คิดว่าชีวิตของตัวเองนั้นนะครับนะ ยัง มีโอกาสหรือมีเวลาอีกมาก นะครับนะก็เลยปล่อยโอกาสและปล่อยเวลานั้น ไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับบางคนนั่น เสียเวลานะครับนะ มั่วสุมหรือไป คิดในสิ่งที่ผิดๆติดกันไปเป็นจำนวนมากทำให้อนาคตทำให้เรื่องของการดำเนินชีวิตนั้นเป็นไปอย่าง มีความทุกข์ ทุกข์ทั้งตัวเองที่ไม่มีเงินที่จะใช้สอยทุกข์ทั้งพ่อแม่ที่จะต้องเป็นห่วงนะครับนะ นี่คือท่านหลงกระแสท่านหลงในเรื่องของรสนิยมในเรื่องของ การที่ ไม่รีบเร่งในเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะครับนะถ้าใคร คิดว่า จะอยู่ดีมีสุขหรือพัฒนาตัวเองไปโดยต่อเนื่องตั้งแต่อายุยัง เล็กน้อยนั้นก็จะได้เปรียบกับคนอื่นๆที่มัวประมาทมัวเมานะครับนะ หลงทางหลงเวลานะครับติดเพื่อนติดฝูงไปในสิ่งที่ไม่ดีอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ลุงบุญส่งนั้นก็ฝากเป็นข้อคิดไว้ว่า อย่านะครับนะอย่าประมาทนะครับนะเพราะโอกาสของเรามีอยู่แล้วแต่ไม่ใช้ก็เสียโอกาส คนเรานั้น ในเรื่องของการผัดวันประกันพรุ่งหรือการ มัวนะครับนะมัวที่จะคิด นะครับนะเกียจค้านคิดที่จะ สุขสบายอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องติดนิสัยท่านนะครับนะไปโดยอัตโนมัติ นะครับ นี่คือในเรื่องของการแสวงหาแล้วก็รักษานะครับนะ ทรัพย์สินที่หามาได้เช่นเงินทองนะครับนะเราก็จะต้องพยายามรักษา เอาไว้ นะครับนะแล้วก็แสวงหาเพิ่มเติม นะครับนะ เอาไว้โดยไม่ให้เสื่อมเสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับนะเก็บเล็กผสมน้อย นะครับนะ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทอย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงอย่าใจลงให้มากจะยากนานครับอันนี้สุนทรภู่นั้นเขียนเอาไว้มาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น สุภาษิตที่ใช้ได้เลยนะครับนะถ้าหากว่าท่านที่ อยากจะคิดว่าจะสร้างหลักปักฐานสร้างเนื้อสร้างตัวนั้นก็จะเริ่ม แนวทางที่ถูกต้องเอาหลักพระธรรมคำสอนขององค์ สัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มาปฏิบัติ เอาหลักศีลของ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มาเป็นเครื่องนำทางนะครับนั่นก็คือศีลห้านะครับ นี่คือในเรื่องของ ข้อที่2นะครับนะอารักขสัมปทา นะครับนะ ถึงพร้อมด้วย การรักษาทรัพย์นะครับนะ ถ้าเรา ทำ นะครับนะเล็กไปหาใหญ่แล้วนั้นก็จะไม่เขาเรียกว่าไม่ผิดพลาด นะครับนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเติบโตนะครับนะก็มี คำพังเพยเอาไว้ว่า คนไทย ชอบทำใหญ่มาหาเล็ก นะครับนะ คนเจ๊กหรือคนจีนนะครับนะ ก็ทำเล็กไปหาใหญ่ นะครับนะอันนี้คือแนวคิดนั้นก็ถือว่า แนวคิดของคนไทยเรานั้น ก็ถ้าทำคำพังเพยนั้นก็ถือว่าคิดผิดนะครับนะบางที อาจจะคิด นะคิดใหญ่ นะหวังจะร่ำรวย เร็วๆนะครับนะผลที่สุดก็ล้มลงไม่เป็นท่านะครับนะอันนี้ ก็เป็นคำพังเพยหรือจะเป็นสุภาษิตก็ได้นะครับนะเราก็ ต้องพยายาม นะครับนะค่อยทำเล็กไปหาใหญ่สะสมทีละเล็กละน้อยพัฒนาไป สร้างสมประสบการณ์สร้างสมความรู้ นะครับนะ มันก็จะเจริญงอกงามไปโดยอัตโนมัตินะครับนะอันนี้เป็นแนวคิดที่ลุงบุญส่งฝากในวันนี้ครับ ต่อมาผมก็จะมาพูดถึงประเด็นที่3นะครับข้อที่3กัลยาณมิตรตา นะครับนะความมีเพื่อนเป็นคนดีไม่คบคนชั่ว อันนี้ก็ถือว่า เป็นข้อที่สำคัญเช่นเดียวกันถ้าเรามีมิตร ที่ดีมีมิตรที่ มีความรู้มีประสบการณ์มีไฟมี พลังบวกนะครับนะ ก็จะทำให้ตัวท่านนั้น มีเพื่อน เขาเรียกว่าเพื่อนที่ดี นะครับนะ เขาเรียกว่า คบ คนพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิต นะครับนะพาไปหาผล อันนี้ก็ถือว่า เป็นคำพังเพยนะครับนะหรือเป็นสุภาษิตที่ใช้ได้ครับนะถ้าคบที่คนมีความรู้ความสามารถคนที่ขยันหมั่นเพียร คนที่มีพลังบวกมีไฟคิดอะไรทำแล้วคิด นะครับคิดแล้วว่ามันเป็นไปได้ นะครับนะแต่ถ้าท่านไปคบ มิตรที่ มีลักษณะเกียจค้านมีลักษณะที่ เป็นนักเลง เจ้าชู้นักเลงผู้หญิงนักเลงการพนัน นะครับนะ อันนี้ท่านก็จะเสียโอกาสนะครับนะท่านก็จะติดเป็นนิสัยของท่าน แล้วนานเข้านะครับนะ เมื่อติดเป็นนิสัยนานๆมันก็ จะถอดเอาเรื่องของ ความเกียจค้านหรือ นิสัยที่ เคยประพฤติปฏิบัติมาก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ดีงามผลที่สุด ก็พบกับความลำบากยากจน พบกับ เขาเรียกว่าความเดือดร้อนของตนเองนะครับนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นถึงบอกเตือนเอาไว้ว่า กัลยาณมิตรนะครับ ความมีเพื่อนเป็นคนดีนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นครับ แล้วเขาก็ห้ามนะครับนะคบ คนชั่ว คนชั่วนั้นก็หมายความว่าผมบอกนะครับนะ นักเลง นะครับนะ การพนันนักเลงผู้หญิง นะครับนะนักเลงดื่มสุราหรือ คนที่ คิดทำอะไรนั้นก็พาให้ตัวเองเดือดร้อนนะครับนะอันนี้ก็ถือว่า พระพุทธเจ้าห้ามนะครับนะห้ามคบนะครับนะ เพราะว่า เรามีเพื่อนที่ดี นะครับเพื่อนนั้นก็จะพาไปพบกับ ความสุข ความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพนั้นท่านก็จะมีความก้าวหน้า นะครับนะทำอะไรนั้นเพื่อนก็ แนะนำให้ความรู้ให้คำปรึกษา นะครับนะให้ประสบการณ์สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้น เพื่อนที่ดีนั้น ก็จะให้ ได้ทั้ง หรือเรียกว่า ทั้งเงินทองภายนอกและ นะครับ ทรัพย์ภายในคืออริยทรัพย์นั่นก็คือในเรื่องของ พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ก็จะมาเป็นใน เขาเรียกว่า คำปรึกษาคำแนะนำได้จากเพื่อนนั้นตัวเรานั้นก็พลอยที่จะติดนิสัยสิ่งที่ดีๆเอาไปด้วยนะครับนะ นี่คือในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็นเรื่องของ ที่ มีประโยชน์นะครับนะ สี่อย่างนะครับนะ ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นให้คำสอนเอาไว้นะครับนะนั่นคือ ทิฏฐธรรมมิกตะประโยชน์นะครับนะ อันนี้ก็ในเรื่องของ ประโยชน์4อย่างนะครับ ต่อมานะครับนะในเรื่องของข้อที่4นะครับนะสม ชีวิตตา ความเลี้ยงชีพ ตามสมควร แก่กำลังทรัพย์ที่หามาได้ ไม่ให้ฝืดเคืองนัก ไม่ให้ฟุ่มเฟือยนัก นั่นก็ถือว่าในเรื่องของการใช้จ่ายนั้นเราจะต้อง คิดอยู่ตลอดว่าการใช้จ่ายนั้นมันเกิดผลประโยชน์ อย่างไรบ้างนะครับนะ ต่อตัวเราเองต่อ ลูกหลานต่อครอบครัว นะครับนะที่เราจะต้อง รักษาหรือเก็บออมเอาไว้ในโอกาสต่อไปเพื่อเป็นทุนรอนในเรื่องของ การต่อยอดในเรื่องของ การหาเลี้ยงชีพครับ ในเรื่องตรงนี้นะครับนะข้อที่4นี้เป็นเรื่องที่สำคัญอีกเช่นเดียวกันนะครับนะ บางคนได้มาแล้วนั้น ก็ไม่รู้จะ รักษาทรัพย์ได้มาเท่าไหร่ก็จ่ายหมดนะครับนะ นั่นก็เป็นเรื่องของ นะครับนะพูดถึงในเรื่องของ การพัฒนาหรือในเรื่องของคำพูดที่ คนนะครับนักวิชาการเขาก็ชอบพูดว่าการบริหารการเงินนะครับนะของตนเองนั้นเขาเรียกว่า ขาด นะครับนะเขาเรียกว่าขาดในเรื่องของ ในเรื่องของการบริหารการเงิน นะครับนะแต่ผมก็ลืมไปนะครับนะคำที่ว่า เขาเรียกว่า ถ้าเรา เป็นหัวหน้าครอบครัวนั้นเราก็ต้องบริหารเงินให้ถูกต้องแบ่งนะครับนะใช้ให้ก่อเกิดประโยชน์ได้ สูงสุดนะครับนะ สิ่งที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นนั้นเราก็ จำเป็นที่จะรู้ นะครับนะ เช่นผมยกตัวอย่างอันนี้ผมก็ไม่อยากจะพาดพิงนะครับนะในเรื่องของ พุทธเจ้าห้ามนั่นก็คือในเรื่องของ ศีลข้อ5นะครับในเรื่องของสุรายาเมา ถ้าท่าน นำไปใช้จ่ายในเรื่องของสุรายาเมานะครับนะ ก็ทำให้ในเรื่องของ การเลี้ยง ชีพเลี้ยงชีวิตหรือเลี้ยงครอบครัวนั้นก็จะต้อง มีความเดือดร้อนนะครับนะบางครอบครัวนั้น พ่อแม่นะครับติดสุรายาเมาแล้วลูกหลานนั้นก็จะต้องเดือดร้อนเพราะเงินทองที่หามาได้นั้นก็ลงไปใส่ขวดใส่ สิ่งเสพติดหมดนะครับนะ ที่จะเหลือไว้ให้ลูก ให้ครอบครัวใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นนั้นก็ฝืดเคือง นะครับนะ แล้วก็ บางท่านนั้น ได้ นะครับนะทรัพย์อยากได้สิ่งของที่เงินทองตัวเองนั้นก็ยังไม่พร้อม นะครับนะผมยกตัวอย่างอันนี้ก็ อย่าหาว่าลุงบุญส่งนั้นไปพูดในเรื่องที่ เขาเรียกว่า เราไม่พร้อมแต่ก็อยากได้เที่ยวไปกู้หนี้ยืมสินเขามาซื้อหรือ เราไม่มีกำลังที่จะผ่อนส่งเราก็ไปผ่อนส่ง เขาเรียกว่าวัตถุสิ่งที่เรายังไม่ถึงพร้อมนั้นมันก็สร้างความเดือดร้อนสร้าง เขาเรียกว่ารายรับ ไม่พอกับรายจ่ายอันนี้ก็ไม่ควรทำครับเพราะว่า ให้เรามีเขาเรียกว่ากำลังที่จะใช้จ่ายในเรื่องของ การเขาเรียกว่าซื้อผ่อนก็ดีซื้อ หรือกู้หนี้ยืมสินเขาไปซื้อมาเพื่อบำรุงบำเรอในเรื่องสิ่งที่เรายังไม่ถึงพร้อมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับ ในเรื่องของหลักธรรมพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็ถึงห้ามเอาไว้ว่าอย่าให้ฟุ่มเฟือย นะสิ่งไหนจำเป็นหรือสิ่งไหนไม่จำเป็นนี้เราก็ต้องเขาเรียกว่ามัธยัสถ์นะครับนะเพื่อที่จะ นำทรัพย์ของเรานั้นไปใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อที่จะเป็นกองทุนเก็บออมเอาไว้นะครับเป็นกองทุนของเราในโอกาสต่อไป ที่จะป้องกันการจะเกิดหนี้สินนะครับในโอกาสต่อไปถ้าใครทำได้อย่างนี้นั้นใครคนไหนก็จะมีโอกาสที่ สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างหลักปักฐานของตัวเองนั้นสำเร็จกว่าคนที่มัวเมาประมาทนะครับไม่ยอมเก็บ ออมหรือไม่ยอมที่จะพัฒนาตัวเองหรือ ปล่อยให้เวลา ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นครับ วันนี้ผมก็นำเสนอมาในเรื่องของ ประโยชน์ใน 4 อย่างในปัจจุบันนะครับนะมีอยู่4อย่างด้วยกันนะครับนะของหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ เพราะว่า ในสิ่งต่างๆเหล่านี้ ท่านเท่านั้นที่จะลิขิตนะครับชีวิตของตัวท่าน จะให้ ร่ำรวยหรือยากจนไม่มีใครที่ไหนที่จะต้องมาดลบันดาลให้ท่านเป็นไปนะครับนะนอกจากตัวท่านเองต้องดลบันดาลให้ตัวท่านเองเป็นที่ท่านต้องการครับ ถ้าท่าน ไม่พัฒนาตัวเองไม่ดลบันดาลไม่มีความขยันหมั่นเพียรไม่มี ความอดทน ไม่มีการเก็บออมนะครับนะเพื่อที่จะมีเงินทุนของตัวเองที่จะต่อยอดไปได้แล้วนั้นโอกาสที่จะ มีความทุกข์ความลำบากยากจนนั้นก็จะมีโอกาสต่อไป นะครับหนักๆเข้านั้น ก็จะ แก้ปมหรือดินพอกหางหมูตรงนี้ไม่ได้นะครับนะอันนี้ก็ขอฝากเอาไว้ก็เริ่มต้นเสียแต่เนิ่นๆตั้งแต่ วัยรุ่นตั้งแต่อายุยังหนุ่มน้อย นะครับนะหรือใครที่ผิดพลาดไปแล้วนั้นก็ไม่สายเกินไปนะครับนะสามารถที่จะกลับมาสร้างหลัก นะครับ ตั้งหลักปักฐานใหม่แม้แต่ลุงบุญส่งนะครับนะมาเริ่มรู้ตัวก็ เมื่ออายุเกือบ60 ปีแล้วครับ นี่คือในเรื่องของแนวคิด นะครับนะ ประสบการณ์พร้อมทั้งหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็อยากจะนำเสนอให้ท่านนั้นลองเก็บเอาไปคิดเก็บเอาไป กึกกองนะครับนะดูว่าที่ลุงบุญส่งพูดในวันนี้นั้น สามารถที่จะไปพัฒนาข้อบกพร่องของตัวเองนะครับนะถ้าท่าน ไม่ประสบความสำเร็จ ก็อย่าท้อครับนะโอกาสต่อไปนั้นคนเรา นะครับนะมีโอกาสที่จะ ตั้งหลักปักฐานได้ถ้าท่านไม่ท้อถ้าท่านคิดว่ามันเป็นไปได้มันก็จะเป็นไปได้ครับ เอาละครับวันนี้ผมก็ ขอฝากแนวคิดเอาไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมนะครับนะกดกระดิ่งและ Subscribe ให้ลุงบุญส่งด้วยนะครับนะเพื่อที่จะนำไปเป็น ข้อมูลหรือเป็นเขาเรียกว่า ข้อปรับปรุงของตัวลุงบุญส่งเองเพื่อที่จะนำ เอานะครับนะ หลักพระธรรมคำสอนหรือหลักของประสบการณ์นั้นมานำเสนอท่านในโอกาสต่อไปครับขอบคุณครับผมก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ